ย
โย ถา วันตา กราบน้อมตามดวงดอกซอมมาทู ภูผา ไตรรัตนา ตามดวงแก้วเจ้า จนเป็นโลกา พุทธา เป็นเจ้า พระ มารัตนา กราบไหว้ พระสงฆ์ครูบา สังฆาตนนี้ เป็น เพราะมี พ่อแม่ เคารพ นบเก้าเกสี อาจารย์ผู้ดีสั่งสอนมนตา ยา ตายายลุงอา หน้าป่า ปู่ย่าติกาเคารพเอาดอกไม้หอมธูปเทียนวางครบใส่บนขันแก้วไว้งามกับรัต นา พระแก้วตั้งสามในปวงอารามพระธาตุแก้วกว้างพระจงได้สร้างวัดรุ่งเรืองงามเรียบร้อยมีจา อารามอันงามบ่น้อยทุกเจตอยงามดี ว่าปี นี้ละบุญญา ไว้สี จะเกิดมีในวันแห่งข้าศรัทธาทั้งหลายพร้อมเพียงเรียงนา ด้วยเจตนา อ่อนน้อมจัดชวนกันตามพระราชยอมไปวัด หลวงปู่แก้วอารามพุทธเจ้าก็หลวงพ่อ มาทางศรัทธาใจงาม กันเข้านา จัดตาแต่งแปลงดอกสวยสวยกา ตกแต่ง เยี่ยมตา รังพร้อมการกินการตานมีใจ อ่อนน้อมมาทู เวียงแก้วนิพพานข้ามพ้นโอคา วัฏ สงสารสู่เนรปานสวรรค์แห่งห้อง เทวดาประกาศเกียรติก้องสาธุยินดีช่วยกำนาบุญกุศลอันนี้มากล้ำขอช่วยห่ออุ้มคุ้มปา ให้พ้นจากทุกข์เกิดในอัตตา พยาธิโรคาอย่าได้ มาไกล กำหา อานา คตขอ ใดสมมโนมัยไฟคิด หวังบุญกุศลพา ชีวิตใส่ส่องแสงงามดีสลากพัดงามแต่ดีหลี ประวัติมันมี ข้าจักเรา ตันตั้งหลายมีใจ ยืนรู้และโมทนากราบน้อม เก้าหัวที่ศรัทธา ก็พร้อมโต แต่งหางดาตานว่าปี นี้ละ เราจะ มีการจักได้ร่วมงานตามตลาดข้าวศรัทธาวัดสามัคคีธรรมารามพร้อมสังฆเจ้ามาร่วมทำบุญหลายนัก ตกลงกันแล้วผู้กาเป็นตักด้วยใจสว่างแจ้งบุญงามการตานครั้งนี้เป็นมหาปางสมกับ พระรามพระธาตุแก้วกวางของหมู่ศรัทธา ปากหางมาช่วยกันสร้าง มาตานครั้งนี้ศรัทธาตั้งหลายเข้ามาแวดล้อมตั้งเจ้าอาวาสและพ่ออาจารย์คุณจีรวันคุณชัยโรจน์พิทยาธิคุณประธานนั่งนา ก็ลุงแม่ป้า เป็นเก้าพี่น้องหลวงหลายยิ่งใจ หนุ่มเฒ่าตาทุกอาคมยินดีไปสอบหาไม้ใหญ่งามดีหลีแต่งแปลงดีเหล่าเดียวบ่ น้อยแม่บ้านทั้งหลายแฝงของมาหอยจากน้องเตตามสัมปัน กลุ่มสาวน้อยนา บ่ลานมีใจ ลิงลูตามกองตามโฮมตามซอกอยู่ด้วยใบตองตามกล้วยตามซองเตรียมดาวไว้ทา พาลุง หัวใบ มา เปิ้นใจ สะบงอีกอ่างคำพงของตู้มีแล้วข้างแต่ของตนยังเชื่อพระผลจักนุ่งแต่งยอมสอกหาแว่นตา แว่นมีและจองแก้วแหวนเงินทองเรียบร้อยหม้อเท่าเตาไว้ ใส่ไฟ บ่น้อย มัน เขาดาตานสัพพะพร่ำพร้อมจิ้มปลา อาหารเครื่องกินตัวตามก็มี เสียงตกแต่งงามดี มาเปียงน้ำต้นคนโถ ดอกงาม ไม้หัวมันใส่ เสียงสาม ตังกล้วยอ้อยลำยาวลำสาดมังคุด จมพูน ขาวลองกองกุ้งยาวเป็นของเมืองไทย องุ่นหน่วยเขียวลำไย เกิดไกลในละปุ่นใจ ดีงามทุเรียนหมอนทองของที่เฮามา มาเขียวมาโอนาว แต่ ดาพร้อมกลุ่มหนุ่มกลุ่มสาวช่วยกันเรื่องหนาวก็ลุงแม่ป่าของว่าแป้งหอมสบู่ทานาต้องยาสีฟันยาละ คือคนตั้งหลายคือสารไว้พายถากนายาไฟ ไป ดูพระ พระตั้งหลายอย่าละลืมไป ห้อยเก่าเกลือช่วยกัน รักษาส่งเสริมไปเอื้อจารีลานา เฮานาย ตุพระพ่อไก่อ่านสารเป็นทางนอง กะโลกข้าวซอยพอลือจิตใจ เจยรักเป็นปอย โมตานตะลองหำพันลานา มา ถึงเวลาเอวังคนที่อ่านแก้ก็ปอเป็นอย่างลำบากคนวางเมื่อยกลางเมื่อยคนก็ปลงวางลงเต้าอีเต้านี้อ่อนแอนายเอ๋ยขอบคุณครับ กับที่อาดา